ชาวต่างชาติอินเดียประหลาดใจหลังมากรุงเทพในปี 2023 พร้อมยกข้อดีที่เหนือกว่าเมืองใหญ่ในอินเดียมาดูกันครับว่าถ้าเป็นชาวอินเดียให้ความเห็นเทียบกับเมืองใหญ่ของเขากรุงเทพจะมีอะไรโดดเด่นบ้าง ถ้าพูดถึงมุมไบประเทศอินเดียก็จะเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่และก็เรียกได้ว่าเจริญที่สุดในประเทศอินเดียเลย แต่ถ้าเทียบกับกรุงเทพในยุคปัจจุบันแล้วเมืองไหนมีความเจริญกว่ากัน ชาวอินเดียหลายๆคนก็จะมองว่าการที่เขาอยู่ในมุมไบก็เป็นความที่พวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองที่เรียกว่าเจริญที่สุดแห่งหนึ่งด้วยแหละของอินเดีย กับขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ติดท็อป 10 ของโลกเลย จึงทำให้หลายๆคนก็ยังมองว่ายังไงมุมไบก็ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกัน แต่พอเป็นชาวอินเดียที่เคยมากรุงเทพของประเทศไทย บางคนมาจากมุมไบแท้ๆก็ยังคงแปลกใจกับความสะอาดของตัวเมืองซะอย่างนั้น บางคนถึงขั้นมองว่ากรุงเทพมีความเป็นระเบียบมากกว่า โดยต่อจากนี้คือความเห็นของคุณอาเมีย ชาวอินเดียที่มาจากมุมไบ ต้องบอกตามตรงนะ เราต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลยตอนไปกรุงเทพ เมื่อถึงกรุงเทพผมไปตอนปี 2023 ไม่ใช่ว่าจะต้องระวังเรื่องความปลอดภัยหรอกนะ แต่ผมแปลกใจที่กรุงเทพดูเป็นเมืองที่จัดการความสะอาดได้ดีกว่ามุมไบในหลายพื้นที่เลย และด้วยความที่เรามาจากอินเดีย เราเองก็เลยต้องระวังพฤติกรรมบางอย่างที่เราเคยชิน อย่างตอนที่เคยทำในอินเดียสำหรับผมพอมาถึงกรุงเทพแล้วก็เป็นความแปลกใจที่ทำให้ชาวมุมไบอย่างเราก็ต้องปรับตัวสักหน่อย ก่อนมากรุงเทพเองผมก็เห็นถึงการพูดถึงว่ากรุงเทพก็เป็นหนึ่งเมืองที่วุ่นวายนะไม่เป็นระเบียบ เป็นอีกเมืองนึงที่ถูกพูดถึงอย่างนั้น แต่พอเป็นในมุมชาวอินเดียอย่างผม ผมกลับรู้สึกตรงกันข้ามจากสิ่งที่ชาวตะวันตกพูดถึงกันเลย กรุงเทพดูเป็นเมืองที่เป็นระบบระเบียบมากกว่ามุมไบเยอะ ชาวอินเดียคนนี้นะครับยังบอกต่ออีกว่าแต่กรุงเทพไม่ได้เป็นแบบมุมไบเลยนะ แม้ว่าจะมีผู้คนที่เร่งรีบอยู่บ้าง แต่ก็พบว่ากรุงเทพผู้คนจะไม่แข่งแย่งเพื่อแย่งชิงอะไรสักอย่างที่แบบที่มันเกิดขึ้นในมุมไบ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าแถวการทิ้งขยะให้ถูกที่ คนไทยก็จะทำทุกอย่างได้ดูดีกว่ามุมไบหมดเลย โดยจากนั้นนะครับก็มีชาวอินเดียก็เข้ามาโต้แย้งกันเอง โดยบางคนก็มองว่ามุมไบนะครับก็น่าจะเป็นระเบียบที่สุดของอินเดียแล้วแหละนะก็จะเป็นเมืองที่พัฒนามากที่สุดแล้ว คนนี้นะครับก็บอกว่าแต่ยังไงกรุงเทพก็ยังไม่ได้เหนือกว่ามุมไบไปซะทุกเรื่องนะ อย่าลืมว่าประชากรในมุมไบเมื่อเทียบกับกรุงเทพต่างกัน ประชากรในมุมไบ 20 ล้านเข้าไปแล้ว คนที่รวยมากๆของอินเดียก็อยู่ที่มุมไบจำนวนไม่น้อย ผมคิดว่าคนกลุ่มนี้พวกเขาจะมีความเป็นระบบระเบียบและก็เข้าแถวได้ไม่ต่างจากกรุงเทพเลย กรุงเทพอาจจะดูเจริญกว่าเมื่อพูดถึงโครงการใหญ่ๆที่พวกเขาก่อสร้างกัน จากนั้นคุณอาเมียนะครับก็ถึงขั้นต้องมายกข้อดีที่ผมเจอมาในกรุงเทพเลย โดยเขาก็บอกว่าไม่จริงเลยนะครับ ผมไปมาล่าสุดดูท่ากรุงเทพจะพัฒนานำมุมไบไปอีกนะนำเดลีของอินเดียไปไกลเลยทีเดียว เอาล่ะ ต่อไปนี้ผมจะลองยกตัวอย่างให้คุณเห็นแล้วกันว่าสิ่งที่ผมเจอในกรุงเทพมันจะแตกต่างจากเมืองใหญ่ในอินเดียยังไงบ้าง และหลังจากนั้นผมก็เชิญคุณโต้แย้งผมได้อย่างเต็มที่ เรื่องแรกเลยผมพบว่าในกรุงเทพเวลาการมาของรถไฟฟ้าค่อนข้างจะตรงต่อเวลามากๆ และดูเหมือนว่าการที่ผมเป็นคนมุมไบไปเจอกับอะไรแบบนี้มันดูช่างเป็นสิ่งที่น่าทึ่งจริงๆ พวกเขาตรงต่อเวลากันแทบทุกขบวนและทำให้คุณสามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างสะดวกกว่าตอนอยู่ที่อินเดีย ในขณะที่ถ้าเทียบกันตรงๆในเมืองใหญ่ของอินเดียไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะคุณจะไม่มีสิทธิ์จะวางแผนชีวิตเลย เพราะชีวิตของคุณจะอิงไปตามแผนของการมาของรถไฟ ซึ่งมันจะไม่ค่อยตรงเวลามากนัก และแทบจะคาดเดาไม่ได้เลยว่ารถไฟจะมาตอนไหนกันแน่ หรือเรื่องตรงต่อเวลานี้ถึงกับต้องเลิกคิดได้เลยถ้าเป็นที่อินเดีย แต่ผมกลับเห็นสิ่งนี้ในกรุงเทพของประเทศไทย พวกเขาดูใส่ใจเรื่องนี้อย่างเป็นมาตรฐานมากกว่า ถัดมาถ้าเป็นเรื่องของความสงบ ความเงียบสงบในกรุงเทพ เป็นสิ่งที่พอจะหาได้จากสถานที่ต่างๆ และที่พักอาศัยในกรุงเทพก็ทำให้การพักผ่อนนั้นสมบูรณ์แบบมากกว่าทุกที่ในอินเดีย แต่ในมุมไบจะไม่เป็นอย่างนั้นเลย คุณจะไม่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาด้วยเสียงจากนาฬิกาปลุก เพราะเสียงของรถที่บีบแตรกันอย่างวุ่นวายตั้งแต่เช้า จะทำหน้าที่เหมือนเป็นนาฬิกาที่คอยปลุกคุณในยามเช้าโดยอัตโนมัติ แน่นอนผมมองว่าเรื่องนี้ส่งผลให้คุณภาพชีวิตในไทยดูเหนือกว่าอินเดียมากๆ เพราะว่าพวกเขาไม่ค่อยมีมลพิษทางเสียง และรถยนต์เองก็ไม่ค่อยจะบีบแตรกันเมื่อเทียบกับอินเดีย แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เหมือนกับว่าผมกำลังจะเอาเมืองที่แออัดของทั้งสองประเทศมาเทียบกันอยู่ แต่จากสิ่งที่ผมพูดมา มันเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากรุงเทพเมืองที่เรียกว่าแออัดที่สุดของไทย แทบจะเป็นสวรรค์ได้เลย เมื่อเทียบกับมุมไบเมืองที่ประชากรอยู่หนาแน่นแออัดที่สุดของอินเดีย ในขณะที่ชาวอินเดียคนถัดมาก็แสดงความเห็น แต่ผมกลับมองว่ามุมไบของอินเดียก็เป็นเมืองที่ไม่ธรรมดานะ เป็นเมืองที่สามารถเปลี่ยนขอทานให้เป็นเศรษฐีได้มานักต่อนัก แต่กรุงเทพของไทยประเทศนั้นพวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากอินเดียมากๆ แม้จะได้รับอิทธิพลจากอินเดียไปบ้าง แต่กรุงเทพของไทยกลับดูโดยรวมไม่ได้เหมือนกับอินเดียเลย ทีนี้คุณพูดถึงข้อดีของกรุงเทพที่เหนือกว่ามุมไบใช่ไหม ทางฝั่งของมุมไบเองผมจะพูดถึงบางสิ่ง ที่ผมมั่นใจว่าจะโต้แย้งและก็ไม่ได้ต่างจากกรุงเทพ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างบ้าง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนรุ่นใหม่ในมุมไบ พวกเขาก็เริ่มที่จะต่อแถวเข้าคิวอย่างเป็นระเบียบ ไม่ต่างจากในกรุงเทพของประเทศไทยแล้ว พวกเขามีวินัยกันมากขึ้น และก็เริ่มทำได้ดีเหมือนในกรุงเทพเลย ตามความเห็นของผมมุมไบเป็นหนึ่งในเมืองที่ดีที่สุดที่ผมเคยอยู่ของอินเดีย ผมเองเคยเดินทางไปกรุงเทพของประเทศไทยด้วยเช่นกัน กรุงเทพจะไม่เหมือนกับอินเดียแม้ว่าจะอยู่ใกล้กัน แต่ผมคิดว่ามุมไบก็พยายามมีความใกล้เคียงกับกรุงเทพมากที่สุดแล้ว ในเรื่องของความเป็นระเบียบ แต่สิ่งที่เมืองของอินเดียยังแก้ปัญหาไม่ตกก็คือการจัดการขยะที่ทำได้ค่อนข้างแตกต่างจากของประเทศไทย ในขณะที่ชาวอินเดียบางคนก็ให้ความเห็นว่าอย่าเอาเมืองของอินเดียไปเทียบกับกรุงเทพเลยนะ ผมมองว่าสลัมในกรุงเทพยังดูเป็นสวรรค์ที่น่าอยู่กว่าสลัมในอินเดียซะอีก ผู้คนในกรุงเทพดูมีคุณภาพชีวิตที่ดี ราวกับว่าไม่มีอะไรจะต้องกังวลกับความปลอดภัยในชีวิตเลย ในกรุงเทพผมเห็นผู้คนอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์คอนโดสุดหรู คืออย่างน้อยๆมันก็เรียกว่าหรูสำหรับคนอินเดียโดยทั่วไปนะ ถ้าห้องของคุณไม่แคบจนเกินไปแบบนั้นก็เรียกว่าหรูละ ในขณะที่ชาวอินเดียในเมืองใหญ่หลายๆคนยังคงอยู่ในพื้นที่สลัมขนาดใหญ่ มันคือความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ถ้าเทียบมาตรฐานชีวิตคนรวย มุมไบก็คงจะพอสู้กับกรุงเทพได้ เพราะคนรวยของอินเดียก็รวยล้นฟ้ามากๆ แต่ความแตกต่างที่ชัดเจนมันค่อนข้างแสดงให้เห็นว่า การเกิดเป็นคนจนในกรุงเทพดูเหมือนจะมีมาตรฐานชีวิตที่ดีกว่า การเกิดเป็นคนจนในอินเดียเยอะ ความเห็นถัดมาจากชาวอินเดียอีกคนนะครับก็บอกว่าชีวิตในกรุงเทพดูเป็นที่ที่ปลอดภัยกว่าในอินเดียมากๆ ฉันไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาจ้องมอง แม้แต่ชาวอินเดียไปที่ประเทศไทย คนไทยก็ให้การต้อนรับโดยไม่เลือกปฏิบัติ ในทางตรงกันข้าม ฉันคิดว่าถ้าคนไทยไปที่อินเดีย พวกเขาอาจจะถูกจ้องมองเป็นพิเศษแน่นอน ในกรุงเทพฉันชอบที่มั่นใจได้ว่าเมืองแห่งนี้จะปลอดภัยกว่าเดลี ฉันสามารถจับมือถือขึ้นมาถ่ายรูปได้ทุกที่ตามที่ต้องการ โดยไม่ต้องคอยระแวงว่าจะมีใครมาเอามือถือของฉันไปหรือเปล่า ขณะเดียวกันในทุกพื้นที่ในกรุงเทพคุณจะไปที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นที่อินเดียของเราในบางสถานที่แม้แต่ชาวอินเดียด้วยกัน ยังไม่กล้าเข้าไปเลย ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆสำหรับฉันกรุงเทพเป็นเหมือนที่แรกๆที่ฉันมีโอกาสได้ไปและทำให้รู้สึกว่าการเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ก็สามารถไปไหนมาไหนตามที่ใจต้องการได้ แต่จะทำแบบนั้นไม่ได้ในอินเดียนะ การไปไหนมาไหนคนเดียวในอินเดียต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษมากกว่า ถัดมาจากนั้นก็มีความเห็นจากชาวอินเดียในมุมของคนที่ยังไม่เคยมากรุงเทพนะครับ คนนี้บอกว่าน่าเสียดายนะที่ผมยังไม่เคยไปกรุงเทพของประเทศไทยเลย ผมรู้จากแผนที่ว่าประเทศไทยจะอยู่ถัดจากเมียนมาไป อันนี้ด้วยความรู้สึกที่เขาเป็นประเทศอินเดียนะครับก็จะรู้สึกว่าอยู่ติดกับเมียนมานั่นเอง แล้วประเทศไทยก็จะอยู่ถัดจากนั้นไป อารมณ์เหมือนไทยมองเห็นเวียดนามประมาณนั้นเลย โดยชาวอินเดียคนนี้บอกเพิ่มเติมนะครับว่า แม้ผมจะไม่เคยไปแต่ก็ได้ยินมาว่าประเทศไทยเป็นที่นิยมของชาวอินเดียที่พอมีกระตังไปเที่ยวมากๆ หลายๆคนไปฮันนีมูนที่ประเทศไทยนั่นคือภาพจำของผมเลย แต่ดูจากที่หลายๆคนเล่ามาแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับอินเดีย กรุงเทพกลับดูแตกต่างจากเมืองของอินเดียได้อย่างน่าอัศจรรย์ ผมตั้งใจว่าผมจะต้องเก็บเงินให้ได้จำนวนหนึ่งเพื่อลองไปกรุงเทพให้ได้สักครั้ง ผมตั้งใจจะให้เป็นประเทศแรกเลยที่ผมจะออกนอกประเทศครั้งแรกในชีวิตของผม ได้ยินมาอีกว่าผู้คนที่นั่นถูกพูดถึงบ่อยมากๆว่าคนไทยจะต้อนรับชาวอินเดียเหมือนกับคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นวันไหนถ้าผมได้ไปกรุงเทพแล้ว ก็หวังว่าประเทศไทยจะยังคงเป็นเช่นนั้นนะสำหรับมุมมองของผม ผมมองว่ามันน้อยมากเลย ที่จะมีประเทศที่ปฏิบัติกับชาวอินเดียได้อย่างเป็นมิตรมากๆ และรู้ไหมว่าในอินเดียประเทศไทยก็ได้รับการพูดถึงด้านของความเป็นมิตร ในหมู่ของชาวอินเดียมากที่สุดด้วย ทุกวันนี้ผมยังทำได้แค่ดูคลิปวิดีโอที่มีชาวอินเดียไปท่องเที่ยวในประเทศไทย หวังว่าจะมีสักวันบ้างนะที่เป็นผมที่จะได้ไปประเทศไทย ความเห็นจากชาวอินเดียคนถัดมานะครับก็บอกว่า ผมเห็นชาวอินเดียหลายๆคน พวกเขาไปที่อ่าวมาหยาของประเทศไทย ที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆ หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขาประหลาดใจกับเมืองอย่างกรุงเทพ เป็นเมืองที่ดูพัฒนามากจริงๆ แค่ดูจากในรูปผมก็อยากไปด้วยเช่นกัน ในขณะที่บางคนก็บอกว่า เมืองไทยพวกเขาเป็นเมืองท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยนั้นใหญ่โตมากๆ แน่นอนว่าพวกเขาต้องพัฒนาเมืองหลวงให้เข้ากับความเป็นมาตรฐานสากลมากขึ้น ไม่อย่างนั้นก็จะไม่สามารถดึงดูดชาวตะวันตกเข้ามาได้ ในขณะที่อินเดียยังคงเป็นในแบบของเราอยู่ แน่นอนมันอาจจะต้องปรับตัวสักหน่อยถ้าเทียบกัน สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากได้ฟังชาวอินเดียพูดถึงความประหลาดใจ หลังมากรุงเทพในปี 2023 สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ